สวัสดีครับตอนนี้ท่านอยู่ในช่อง e x ็ e เ s i o r กับเกมแบ็กมิดทุกคงเดี๋ยวจะมาเก็บบอสกันก่อนไอ้ชปเตอร์2องอ่ะเหมือนจะพลาดบอสรับไปหลายตัวเลยเดี๋ยวพายุก็คือยังไม่อยากล่นไปไกลมากๆเดี๋ยวบอสมันจะเดี๋ยวเราจะเก่งเกินไปนั่นเองแล้วกลับมาสู้บอสมันจะไม่ค่อยสนุก ก็ได้แบบพอยังสูสีสูสีอยู่บ้างยังไม่ได้อยู่โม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 แบล็กดูแบลครองลองโอเคด้ลองย่า yeah. มันใช่สายฟ้าไม่ได้ไม่ได้โอ้ย ่งกอนมนไ,ไปโดนด้วยโอ้โหพัาต่อ heel เฮือโอ้มันกระแทกแบบนี้เละหลบไม่ได้ต้องแบบพื้นที่สูงใช่ไหม มาลูกพี่มาพิเศษผมกันเลยแข่งก่อนป่านักป่นักเร็วเร็วไม่ใช่ไม่ใช่ดีสุดสไตล์ไม่ใช่ดีพลาดไปทีนึงเออต้องแบบนั้น มันทีเดียวมันทีเดียวให้แหลกเออนั่นแหละเลือดแบบคดพ่อคดแม่คอมโบทีเดียวหายหมดไม่มีขาดตอนสุดยอดไปเลยถ้าเกิดเบี้ยวเยอะกว่านี้มาถึงไอ้นี่แบบน่าจะตายในไม่กี่มีแล้วความสนุกมันจะหมดไป สปาร์กสองเดี๋ยวขอเก็บก่อนลองเพลได้อะไรเอ่ย t h u n d e r b เ r n กระดูกสายฟ้าแล้วก็ไตรไตรเด็กหน้าเพนเดนอันเดียวไปบอสตัวต่อไปเลยโอ้ย แลไวนายไกตนนี้ดูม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 เอาไงเอาไงโอ้แกทำกระดูกส้นแตกเมตตาด้วยเมตตาด้วย เก็บ,บมาอัชชีเมนซาวอินสโตนอัสูเรอัสวะอะไรสักอย่างสเปลทรานสฟอร์มอินร็อกอ๋อทันหินเอาละบอสตัวถัดไป โอ้ยโอ้ยโดนชนเจ็บเจ็บเจ็บเฮ้ยไม่เจ็บนี่หว่าโอ้ยอันนี้เจ็บติงอ่ะติงอ่ะปมติงอ่ะปมมันก็ง่ายไปนะ This is good. You and I should explore that realm together. Okay, go In our time, do not see the ancient moon. But this moon hath shone on men of yours. <laughs> be it the realm of sunset or the realm of gold, it's but an echo of the past. Legends speak of an ancient, colossal beetle in these sands. Whilst deep in slumber, it lay hidden beneath the earth's embrace. When awakened, it would devour all souls that crossed its path. Its shell, harder than stone, defied the strikes of common arms. It struck fear into traveling merchants and wider to neighboring realms. But a yellow-furred rat sensed the immense power emanating from the insect. He halted the beetle's havoc and harnessed it for his own end. Overjoyed. The king named the rat Guai, the royal sage, and built a shrine in his honor. The bound beetle was a perfect source of power, so the rat stayed. He seized the tongue monk using the new power and battled with Soon Wukong upon the Yellow Wind Ridge. The Guai's formidable wings failed the vast expanse of the sky. Were it not for Bodhisattva Lingji, Tongue Monk's quest for the scriptures would have failed. Yet, stripped of the rat's protection, the kingdom was plunged into a state of ruin. The once lush, yellow wind ridge now lies a desolate wasteland. Uh, uh, uh. เราตัดมันนี่เฉยเลยเหมือนเป็นที่ไหนสักแห่งโอ้ที่ไหนเนี่ยต้องไปต่อแล้วโูแอบรับแอบรับ,รบปักเข้าไป มักอะไรเฮ้ยใช้ได้หรอเวเดจิตรี่เจ็ดเซนอ๋อสามสิบหกเราเพิ่มมานาอินเคิร์สเพิ่มมนสปีดเออเป็นใหม่ๆแล้วก็โซกเพิ่มมานามานาสำคัญมากช็อคเรสิสแตนพอยซันร็อกโซลิดได้ใช้มาันาน้อยลงอะเมริกชั่น อะไรดีนาม r e d ักชัน่นเป็นเวลาสั้นๆอันนี้ดีกว่าคงไม่ได้โดนนามิบ่อยมั้งคิดว่านะเอาเพิ่มเลือดไปไเ,เ,เ,เฮ้ยมิโอมิโอมียอสซมะ เนื้อสมนางปะทนะดูมีสติมากกว่าตัวเก่าแข่งก่อนเฮ้ยเอ้ยอย่าพึ่งสิโอ้ยเอาใหม่เอาใหมฆ่าเลยฆ่าเลยอีกสักทีนีเอาใหม่เออมาถึงปุ๊บแข่งก่อนก็เรียกมานี่

เนี่ยส้มยอมแล้วเนี่ยส้มเจ้าหนี้นม,นนโโมีสติอ๋อเป็นแก่ฝ้าประตูเปิดหลังเลยเดี๋ยวเราเข้าไปเปิดหลังเด้อโอ้โหแมพใหญ่ว่ะ ไปออกไปสู่โลกนอกกันโอ้คิงดอมออฟซาฮารีในสกิลสมันเป็นสกิลแยกด่างอ่ะบอกเลยว่าโคตรเปลืองมานามานาสูบไปครึ่งนึงอ่ะจริงๆมันมีสูตรทำทำบัคกด้ยนะก็คือแบบโงกงอะแหละให้มันแยกร่างได้เยอะๆแต่ว่ามันก็ไม่สนุกไนงะมันก็จะเกินไปหน่อย ปกติเวลาเล่นนี่ก็จะใช้มดใช้อน่นี้นั่นนะแต่อันนี้ขอลองแบบสดๆก่อนอยากจะรู้ว่าผู้พัฒนาให้อะไรมาบ้างเฮ้ตัวนี้คุ้นๆคล้ายๆกับที่สู้ไป e t e m vanguard. e i n a v skills. That i m u t have some vessel that c o u t e s me. Even my s a m a d i w i n it. i n a u i'll sound the drums and it'll come for me. if you are willing i ask you to seize its vessel at the right time then the yacht will be mine <laughs> เดี๋ยวอะไรวะหนอนจะได้ตายเหรอดวงฟูแบนฟูบานสันกอย่างแบกเสียนพระมาด้วย ลงไปสู้กับมันกันสไลด์ลงไปอย่างเท่มาแล้วจ้าเฮ้ยเฮ้ยมันมดุดเอาแล้วเอาแล้ว เรียกกพวกมา ดีสตาร์มินนพุ่งก็แบบมุดก่อนมดุมดมดุมดตันมุดไม่ดีวะ่ะไอม,มันทำอะไรมันทำอะไรมดุดเวียนเลย ตรงนั้นโอ้ยมันเอาเขามันเอาเขาขึ้นมาได้มันไม่ได้กระโดดโอ้ย,อยเอาแล้วมันมุดแล้ว าหนักไปเลยแทงก่อนอมูตินแล้วไงไม่รู้มันจะมาท่าไหนวะขอแปรลงลางก่อนด้วย

หายอะไรเนี่ย <c oughs> มีการอินเทอร์รา์ระหว่างการต่อสู้ด้วย <c oughs> อ๋อมันช่วยเราเอาไอ้ตัวนี้ออกมา

เขามาช่วยโอ้โหจากศัตรกูกลายเป็นมิดแล้วเราก็เสียสกิลสามพราอมานาไปจำนวนมหาศาล <c oughs> มานาแต่ก็ยงเกี้ยอยู่ดี <c oughs> แข่งก่อน นหนักเลยเอ็ยหนักไปเลยเรียบร้อยชนะ shifting sands ลบซใส่กรเจาดอเฮ้ยเฮียโคตรเท่

you chapter นี้ก็จบเพียงเท่านี้ไม่น่าจะมีอะไรแล้วมั้งคิดว่านะโอเคสวัสดีครับ